สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวแสงที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับพี่น้องสู่ช่อง Who Am I ช่องที่จะนำพาพวกเราทุกคนกลับมารู้จักและจดจำตัวเองได้ว่าเราที่แท้จริงเป็นใคร และมาทำอะไรที่โลกใบนี้ EP นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการเผชิญหน้ากับความกลัว ความรู้สึกคลื่นต่ำและพลังงานลบในตัวเรา อย่างที่รู้กันว่าเรานั้นมีทั้งสองตัวตน คือจิตวิญญาณ แล้วก็ตัวตนที่เป็นกายภาพ หรือว่าตัวตนอัตตา ซึ่งเป็นการทำงานผ่านร่างกาย สมอง แล้วก็จิตสำนึก ตัวตนอัตตาทำงานผ่านความคิด อารมณ์ ความรู้สึก เป็นตัวตนที่ทำงานผ่านเกมมายาของโลก 3D การเอาตัวรอด แล้วก็ตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายนอกที่กำหนดเรา แต่ว่าตัวตนที่สูงกว่า หรือตัวตนพระเจ้า หรือว่าจิตวิญญาณของเราเนี่ยทำงานผ่านความรัก แต่เมื่อเราต้องอยู่ในกายสังขาร กายภาพ หรือตัวตนในเกมจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องทำความรู้จักตัวเองในมิติของตัวตนอัตตา เข้าใจการทำงานของร่างกายต่อสิ่งที่เข้ามากระทบประสาทสัมผัส แล้วก็สารเคมีของเราเนี่ยจะตอบสนองอัตโนมัติตามสัญชาตญาณการเอาชีวิตรอด ซึ่งเป็นกลไกการทำงานของร่างกายที่วิวัฒน์มาเพื่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์เลย แต่เมื่อเรารู้ว่าเราเป็นมากกว่าแค่มนุษย์ที่เกิดมาเพียงเพื่อเอาชีวิตรอด เรามีความสามารถ มีพลังอำนาจ และศักยภาพ ที่จะเปลี่ยนและยกเหนือการทำงานของร่างกายได้ ตัวตนพระเจ้านั้นเป็นคลื่นความถี่สูง เป็นพลังงานบวก เป็นแสงสว่างแห่งความรัก แล้วก็เป็นสติปัญญาสากลของจักรวาล ที่มีทุกอย่าง รู้ทุกอย่าง เมื่อเราเชื่อ เราจะสามารถมีชีวิตอยู่เหนือมนุษย์ได้ อย่างไร ก็จนกว่าเราจะสามารถกลับไปเชื่อมต่อกับตัวตนพระเจ้าในเราได้นั่นแหละค่ะ จนกว่าจะเสถียรแล้วก็สมบูรณ์ ซึ่งเราจะค่อยๆไขกุญแจในทุกๆการเรียนรู้ใน EP ถัดไปกันนะคะ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงการเผชิญกับอารมณ์ความรู้สึกความกลัวที่กำลังเกิดขึ้นในร่างกายเรา ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกใดก็ตาม ความทุกข์ ความเจ็บปวด ความโกรธ ความแค้น ความขุ่นข้องหมองใจ ความเศร้าโศกเสียใจ ความเหงา ความวิตกกังวล ทุกๆความที่เป็นพลังงานลบหรือคลื่นต่ำ เราไม่สามารถกำจัดมันได้ เราไม่สามารถทำให้มันหายไปได้ แต่ เราสามารถแปรเปลี่ยนมันได้ ด้วย การตระหนักรู้ อันดับแรก ให้เรายอมรับก่อน ว่าอารมณ์เนี้ยได้เกิดขึ้นแล้ว อย่าต่อต้าน อย่าผลักไส ยอมรับมัน อนุญาตให้มันเกิดขึ้น แล้วทำความรู้จักกับมัน ไม่ต้องรังเกียจ แต่ให้สบตา แล้วมองเข้าไปในความรู้สึกนั้น นั่นคือความกลัวลึกๆในจิตใต้สำนึกของเรา รู้สึกถึงความรู้สึกนั้น อย่างเต็มเปี่ยม โดยไม่ตัดสิน แต่ให้โอบกอด โอบรับ มองเขาเป็นเด็กน้อยๆ ที่เขาอยู่กับเรา แล้วก็รอให้เรามอบความรักให้เขา อย่าปฏิเสธ อย่ารังเกียจ เพราะนี่คืออีกหนึ่งตัวตนของเรา ทุกอารมณ์ที่เกิดขึ้น ล้วนต้องการความรักและรอให้เรากลับไปเยียวยาเขา ยอมรับว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของเรา ปล่อยให้เขาได้แสดงตัวตนนั้น เราเพียงแค่ โอบกอดเขา เมตตา แล้วก็ให้อภัยในความรู้สึกนั้น บอกกับเขาว่า ฉันรับรู้ว่าเธอกำลังเกิดขึ้นในตัวฉัน ฉันขอโทษ และฉันให้อภัยตัวเอง บอกรักเขา แล้วก็ปลดปล่อยเขาไป ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกใด เมื่อเรายอมรับไม่ผลักต้าน เขาเข้ามาเกิดขึ้น และจะหายไปในที่สุด แต่เขาจะหายไปอย่างถาวร เมื่อเรายอมรับโอบกอด และให้อภัยอย่างแท้จริง ทำแบบนี้กับทุกๆความรู้สึก นี่คือการเยียวยาความบาดเจ็บของอีโก้ อาจจะเป็นปมในประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมา หรืออาจจะเป็นอารมณ์ด้านลบที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน แต่ไม่ว่าจะเป็นอะไร ให้เราเพียงเยียวยาเขาด้วยความรัก จากนี้ก็ไม่มีอะไรที่เราต้องกลัวแล้วนะคะ ทุกบาดแผล ทุกความเจ็บปวด สามารถเยียวยารักษาได้ด้วยความรัก และเรานี่แหละ คือผู้รักษาตัวเอง ไม่ใช่ให้ใครผู้ใดมาเยียวยารักษา เราคือผู้ที่มีพลังอำนาจ แล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเอง เราคือพระเจ้า และเราคือความรัก ดังนั้นจงให้ความรักกับตัวเองก่อน เยียวยาตัวเองก่อน แล้วเราจะสามารถส่งต่อความรัก และเยียวยาผู้อื่นต่อไปได้นะคะ โอเคค่ะ EP นี้ไปแล้ว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟัง ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ รักพระเจ้าทุกองค์นะคะ วันนี้ฝันดีค่ะ บ๊ายบาย